คุณรู้ไหมว่า Jack-o'-lantern ที่คุณแกะอยู่ ไม่ได้ทำมาจากฟักทองตั้งแต่แรก ลืมฟักทองไปก่อน ของจริงคือ หัวผักกาดหรือมันฝรั่งเท่านั้นที่ใช้แกะสลักในไอร์แลนด์ และที่หลอนกว่าคือ ชื่อแจ็คไม่ได้หมายถึงความน่ารัก แต่คือดวงวิญญาณชั่วร้ายที่หลอกลวงแม้กระทั่งซาตาน แจ็คถูกปฏิเสธทั้งสวรรค์และนรก ต้องเร่ร่อนในความมืดพร้อมแค่ถ่านไฟที่ใส่ไว้ในหัวผักกาดที่แกะสลัก นั่นคือที่มาของ Jack of the Lantern หรือ Jack o' Lantern ที่เราคุ้นเคย แต่เมื่อผู้อพยพชาวไอริชมาถึงอเมริกา พวกเขาพบสิ่งที่ดีกว่าหัวผักกาดมาก ฟักทอง ใหญ่กว่า แกะง่ายกว่า และมีสีอมส้มสดใสที่ดึงดูดสายตาคนอเมริกันได้ดีกว่าเยอะ ทำให้วัตถุประสงค์เดิมเปลี่ยนไป จากสัญลักษณ์ของคนพเนจรกลายเป็นธรรมเนียมสุดสนุกที่เราเห็นทุกวันนี้ แต่จำไว้ เดิมทีมันถูกสร้างขึ้นเพื่ออะไร เพื่อไล่ผีของแจ็คและวิญญาณร้ายอื่น ๆ ให้หนีไป ดังนั้น ปีนี้เวลาคุณแกะฟักทอง อย่าลืมว่าคุณไม่ได้แค่สร้างเครื่องประดับ แต่กำลังแกะกับดักวิญญาณ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้